ทุกคน วันนี้เราจะมาแนะนำอาหารเสริมน้องหมาน้องแมวแบรนด์สเตอร์เพ็ท 1 กล่องมี 15 แคปซูล ปลอดภัย มีมาตรฐานอย.และมีงานวิจัยจากมหาวิทยาลัยรังสิตด้วยนะ อาหารเสริมตัวนี้ช่วยกระตุ้นเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน ลดการแพ้เคมีบำบัด เบื่ออาหาร อ่อนเพลีย มีปัญหาสุขภาพ ช่วยเร่งการสมานแผล เนื้องอกเนื้อร้าย ตัวนี้ช่วยได้ ปลอดภัยไม่มีผลข้างเคียง ไม่มีสารตกค้าง น้องหมาน้องแมวมีโรคแทรกซ้อน ตับไตสามารถทานได้ค่ะ วิธีการทานจะให้น้องหมาน้องแมวทานเป็นแคปซูลเลยก็ได้ หรือว่าจะผสมกับอาหารเม็ดหรืออาหารเปียกให้น้องทานก็ได้ค่ะ ทานง่าย ตอนนี้สเตอร์เพ็ทเขามีโปรเด็ด ครบรอบ 3 ปี 1 แถม 1 อยู่นะ รีบกดสั่งก่อนของหมดนะคะ